เดี๋ยวจะจัดการให้ร่มก่อน เออนะโดนแล้วเออนะ เออนะ เอาคักๆ
นั่งแค่นี้
เออ เออ ครับพี่น้อง สวัสดีตอนสายๆครับผมวันนี้ก็ออกมาผมมาปากันเช่นเคยแล้วครับกับพานุ พานโม กับ ลุงหนุ่ม ทางช่องท่านหมื่นคนบ้านๆครับพี่น้องวันนี้พาทีมงานออกมาหา ดูพึ่งดูหมิ่มดูหมดดูแมงคือเก่าเลยครับ วันนี้ร่างนี่มาเห็นไหววางวันก่อนเดี๋ยวมาดูดูเขาเอาก่อนหรือยัง คือขรำไปก่อนนะโอ้ยัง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 พี่น้องนี่ ร่างใหญ่อยู่ เดี๋ยวลุยกัน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูพี่น้อง สวบสวบก็พอดีก็เตียนรำเบาตาอีก เอ้ย นู่นพี่น้องอยู่ข้างบนนู่น หัวน้ำคืออยู่ นู่น รังใหญ่ โอเคไปเดี๋ยวจัดการกันเลยครับพี่น้อง สักครู่ <coughs> ใส่มาแล้วครับพี่น้อง หัวจีใดอู้พานโมรอหลับข้างนอกเดี๋ยวแมวก่อน โอเคสวยงาม น้ำดีอยู่ครับ สวย ลังแก้ว โอเคเดี๋ยวส่งให้พานโมครับ <coughs> ออกจาก <coughs> ให้พานโมไปก่อน นี่จับฟังนี่จับฟังนี่ โอเคไป สวย ครับพี่น้องเดี๋ยวรอพานโมพานโมกำลังเอานู่นลังหนึ่ง กำลังเอาลังหน่อยลังแล้วก็นี่ลังหนึ่งเดี๋ยวให้พานโมเอาลังนี้อีกนี่ อยู่ต่ำๆครับต่ำๆพอให้เอาได้อยู่ ถ้าสูงก็ เดี๋ยวผมขึ้นเอาเองครับลังต่ำๆเดี๋ยวให้พานโมจัดการนี่ อยู่นี่ต่ำๆลังหนึ่ง เดี๋ยวให้พานโมจัดการครับต่ำๆเดี๋ยวรอพานโมพานโมเอาลังนู้นลังหนึ่ง กำลังเอา โอเคเดี๋ยวรอสักครู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจุดนี่ฮะ
อืม ว่าว่า ว่า
นี่เออ
เออมันก็ทำเลผึ้งเลยพี่น้อง
ใช่ รอนี่ก็ทำได้พึ่งแล้วแต่ว่ามัน ปลาเขาตีก็เขาตีหลาย
เอาควรให้โดนน่ะ มันต้องเข้าไกล
โดนแล้ว โดนคนแล้วอืม เดี๋ยวค่อยๆแบก ใจเย็น นี่แบกเอาเลยนี่ก็นะ แบกออก ก็นะแบกแบกเอามือออก ก็นะ
อุ้ยโดน
เออตัดตัดก่อนวะ ตัดอันไหนเลยตัดขวานต่ำเลย
โอ้โห
เออ
หนาแท้
เออน่ะ
สเก็ตไฟโดน
อืม ได้ไหมล่ะ ไหน โคนมันใหญ่ ตัดไกล
จะตัดเขานะ
ๆก็ค่อยตัดไปทีละครึ่ง
นี่นั่นไปแล้ว
โอ้ฮะถือ
แม่
อืม
ดูมัน
อืม
โอ้โอ้
ถือนี่
พอลงคนเดียวก็ลงหมดเลย
อืม อืม เจอได้ไหม
ไหนมัวยืนเนี่ยมันนี่
อ่ะดึงเข้าไป โอเค
เดี๋ยวเขียนอยู่เลย
อืม นี่ เออ
แค่สะบัดที
ไหนดูดู เออ โอเคไป ผ่านหมู่จัดการนี่แหละครับรังหนึ่ง อยู่ในป่าสุ่มๆรอนี่อยู่ในป่าสนุนี่แหละครับ
ไล่ลังได้ก็เป็นขวดเลย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว พึ่งไม้หรือเปล่า โม่ พึ่งไม้ไหม ได้กินควนลุงเลยน่ะ พึ่งไม้ไหมลองลงลองลมดูดู เป่า เป่า
อยากดังเลยมึง
อืม พึ่งไม้ไหม ไม่
มากำลังทำ
เออไปหนี
ไหน
ก็ว่าอยู่มันลังมันมันนั่นน่ะมันอยู่ในป่านะไอ้มองมีถนัดไปไปดูรังไม้ครับพี่น้องอันนี้พึ่งไม้ ครับพี่น้อง รัง รังใหญ่อยู่ ไปเดี๋ยวรอพานมูสักครู่ครับ
มันเข้าอย่างนั้น
เดี๋ยวจะจัดการให้ร่มก่อน เออนะโดดแล้วเออนะ เออนะ เอาคักๆ
ลังแค่นี้
เออ เออร่างแค่นั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวจะยกก็หนีออกให้เราคอยเอายกโคนออกมาเลย เออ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 อ้วน้ำเอออ้วอ้ว
เพิ่มแค่นี้นะจะไอ้นั่นแล้วนะ
เออ คอยดูเด้อ อืม อืม ได้ไหม ดึงได้ไหม
โอ้ยติด
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นกันนะ
มันเป็นหลักเลย
พึ่งไหม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวตัดให้ พึ่งใหม่พึ่งใหม่เอาหัวน้ำ พอพอ พอแล้ว
บางทีโอ้ยมันหมูเขาไปเอาหัวหน้า
อืม เอาจับนี่จับนี่จับทางไหน ระวังนิ้ว
อืม
อ้าว
เอา
เออ ร่างขาด ร่างกระดาษเนาะ
โอ้ลังกระดาษเงี้ยวดอก
เออช่างมัน
เอาเสียงให้หน่อย
ครับพี่น้อง ก็มาถึงบ้านแล้ว ได้รังใหญ่มาอีกรังหนึ่ง โอเคสวยงามครับพี่น้องโอ้โหเจ็บแจ่มเลย สุดยอดพี่น้องเอ้ย จำ รังใหญ่เลย นี่หัวหน้ำ สวยงามครับ รัง อ่ะพี่น้องยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับก็เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีนึงนะครับพี่น้อง โอเคครับผม สวัสดีครับ